ครับสวัสดีครับผมหมอยะชัดเจน เจ้าของเพจถอดครุยลุยสวนนะครับ วันนี้ผมหมอยะอยู่ที่ จันทบุรีนะครับอยู่ในเขตที่เรียกว่า จันเขม นะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับในงานติดตามทุเรียนภาคตะวันออกของผมหมอยะชัดเจนนั้นนะครับ ผมจะติดตามอยู่ในกลุ่มของทุเรียนทำสารนะครับหรือว่าทุเรียนบังคับออกนอกฤดู นะครับ หลายๆคนอาจจะมีข้อสงสัยนะครับ อาจจะมองในจุดลบเกี่ยวกับการทำสารนะครับก็คือทำสารแล้วต้นทุเรียนจะป่วยง่าย ตายง่ายนะครับบางคนถึงขั้นว่าถ้าทำเนี่ย ก็ไม่ต้องกินแล้วตายยกแปลงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมหมอยะชัดเจนนะครับ จะพูดคุยกับเจ้าของแปลงก็คือพี่พลพี่เยานะครับว่าทุเรียนแปลงนี้ที่ผมยืนอยู่เนี่ย ตั้งแต่การให้ผลผลิตปีแรกจนถึงปัจจุบันเนี่ย พี่พลทำสาร อย่างไรนะครับ นะเดี๋ยวมาคุยกันนะครับเพื่อที่จะไข ให้กระจ่างนะครับไขข้องใจ เกี่ยวกับกลุ่มที่มองว่าการทำสารทุเรียนไม่ควรทำแล้วต้นป่วยต้นตายจริงไหมนะครับ เพราะจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับก็คือกลุ่มที่ผมหมอยะชัดเจนนะครับสัมผัสดูแลต่อเนื่องมาร่วม30ปี ผมเรียกว่าเราเป็นกลุ่มทำสาร ถ้าทำในฤดูกาลทำธรรมชาติทำไม่เป็นนะครับแต่ถ้าทุเรียนทำสารเราทำเป็นเนาะเดี๋ยวก็จะมาพูดคุยกัน ระหว่างที่รอนะฮะรอเจ้าของมาเนี่ยเดี๋ยวผมหมอยะจะให้ ดูอะไรบางอย่างนะครับเกี่ยวกับว่าเมื่อเราทำสารทุเรียนไปแล้วนะครับประมาณ7วัน10วันเนี่ย สิ่งที่เราจะสังเกตได้นะครับในเรื่องของการออกฤทธิ์ของสารนั้นเราดูอะไรกันบ้างนะครับ เรื่องแรกนะครับเนี่ยผมให้ดูอันนี้คือผักปาบ นะครับนี่คือผักปาบจะเห็นว่า สารที่หยดลงมา หรือ กระบวนการ เข้ามา และผักปาบได้กินนะครับนั่นก็คือข้อของผักปาบมันจะถี่นะครับนี่คือข้อจะถี่ นะข้อใบจะถี่นะครับนี่กำลังเกิดใหม่ก็จะไม่ยืดข้อนะครับอันนี้คือผักปาบ อันที่สองคือผักกระสัง นะครับนี่คือผักกระสัง ข้อผักกระสังจะถี่เหมือนกันนะครับ นี่คือเรื่องของผักสองชนิดที่จะบอกว่า ทำสารไป7วันแล้วนะครับได้รับปริมาณสารออกฤทธิ์แล้วหรือยังนะครับก็เป็นการดูง่ายๆนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่จะดูง่ายนะครับ ก็คือเรื่องของรากทุเรียนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ รากทุเรียนจะเริ่มเป็นปม นะฮะจะเริ่มเป็นปม นะครับเนี่ยจะเห็นชัดนะครับ เนี่ยจะเริ่มเป็นปม อันนี้ก็แสดงว่าสารแปลงนี้ของพี่เยาวพล ออกฤทธิ์ทำงานแล้วนะครับ มาพอดีเลยครับ พี่ยอมสวัสดีครับพี่ พลสวัสดีครับ มันมีคนสงสัยมาตลอดนะพี่ว่าถ้าทำสารแล้วต้นตายอ่ะ ผมก็เลยว่าจะอาศัย ตรงนี้พี่พลทุเรียนพี่เนี่ย ตั้งแต่ให้ผลผลิตปีแรกเนี่ยพี่ยอม
4ปี
พี่ให้มันออกธรรมชาติหรือทำสารเลย
4 ปีปุ๊บทำสารปั๊บ
ทีสี่ปุ๊บทำสารปั๊บไม่กลัวตายใช่ไหมพี่
ยังไม่ตายปีนี้เข้าปีที่10ละ
ยังไม่ตาย ปีที่10ก็คือทำมา 6 ปี
10 หรือ 11
11 ปีนี้นะ
11 ปี
11 ปีก็เท่ากับ6ปี7ปีเนาะ
ค่ะ
ไม่มีพักเลยใช่ไหมพี่
ไม่พัก
ตอนแรกว่าจะพัก
ไม่พัก
ไม่เคยพัก
ไม่เคยพักใช่ไหมพี่ ปีนี้วันไหนบอกว่าตอนแรกว่าจะพักใช่ไหม
มันอดใจไม่ได้
ไม่หรอกที่
ไม่ได้ใจไม่ได้
ไม่เอาตอนแรกก็คือกลัวใบติด
กลัวลูกใบติดนะครับ
ก็เล ยทำล่าหน่อยเดี๋ยวทำสารไปแล้วใบติด
ครับก็เข้าจังหวะมันพอดีนะพี่ อันนี้ที่ทำสารไปกี่วันแล้วพี่
อาทิตย์หนึ่งแล้วมั้ง
ตั้งแต่วันที่5ได้ 7วัน
แต่วันที่ห้า
ได้7วัน
5 ตุลาเนาะ5 ตุลาอันนี้12ก็7วันพอดีครับ
ตุลา
สารเดิน นะครับที่เข้ามาดูพอดีสารเดินแล้วนะพี่นะ งั้นผมฝากไว้นะครับสำหรับคนที่ ไม่เคยทำสารและคิดว่าทำสารตายน่ะ เปิดใจเรียนรู้นะครับเปิดใจเรียนรู้ซะเพราะมันมีคนทำแล้วมันไม่ตายนะผมยืนยันว่ามันไม่ตาย ถ้าทำเป็นใช่ไหมพี่
ใช่
ถ้าทำแล้วไม่ใส่ใจเป็นไงพี่
ตายครับ
ตายแน่นอน <laughs> นะถ้าทำแล้วไม่ใส่ใจยืนยันว่าตายแน่นอนนะ งั้นอยากให้เปิดใจเรียนรู้กันนะครับถามว่าทำไมพี่ ทุเรียนปลูกกันเยอะแยะไปหมด ถ้ามันรอปล่อยให้มันมาชนกันน่ะนะ โดยที่ไม่กระจายผลผลิตออกเนี่ย วันหนึ่ง ราคามันจะ ตกต่ำไม่ดีนะครับแต่ถ้าเรากระจายอย่างนี้อย่างปีนี้เนี่ย ต้องเรียกว่าฝนฟ้ามัน ช่วยอะพี่ ใช่ไหมฮะ
ใช่
งั้นที่ทำปึงเดี๋ยว พอรอบสองจะทำไม่ได้แล้วเพราะฝนเข้า ก็ต้องรอนี่พอรอไปก็ถ้ายืดเวลาขาดเหลือกันสัก15 วันเนี่ยมันก็ทุเรียนต่างรุ่นละนะ มันเป็นสิ่งที่ดีกว่าเนาะ
ใบพร้อมต้นพร้อมทำได้เลยครับ
ใบพร้อมต้นพร้อมทำได้เลยทำเสร็จเวลาเก็บลูกเป็นไงพี่
บำรุงครับ
ต้องบำรุงใจต้องถึงใช่ไหมใจต้องถึงนะ ต้องสรรหาของให้มันกินล้างสารออกให้ได้นะครับไม่เช่นนั้น
ตาย
ตาย <laughs> ตายจริงนะตายจริงนะครับ
ไม่ตายก็ป่วย
ไม่ตายก็ป่วยนะ งั้นนี่ยืนยันเนี่ยคนทำสารนะครับ พี่พลนี่ทำสารทุเรียนมา ทั้งหมดกี่ปีแล้ว
โอ้โห
เป็น 20 ปีแล้วมั้ง
ไม่มีปีไหนไม่ น่าจะ20 กว่าปีตั้งแต่เริ่มทำทุเรียน
ตั้งแต่เริ่ มมาเป็นลูกเขยบ้านลุงทิใช่ไหมพี่
ตั้งแต่ทำสวนนะครับตั้งแต่ท
ตั้งแต่ทำสวนเนี่ย ตอนนี้ลูกชายคนโตบวชอยู่
ำครับผม
ก็ร่วม20 ปีอะว่ากันง่ายๆนะพี่นะ
หนูว่าทำธรรมชาติไม่เป็นนะหนูจะใด
อันนี้ทำมา 20-30 ปีแล้ว
จะยาวบอกว่าทำธรรมชาติไม่เป็น
อ้าวธรรมชาติเวลานั้นน่ะต้องอั้นให้ใบเหลืองเรือนในอ่ะหนูอ่ะ
ปล่อยธรรมชาติแล้วมันไม่ออก
ใจไม่ถึงเหมือนพวกทำธรรมชาติ
ครับ เพราะว่าอาการของทุเรียนนะพี่ที่ทำสารกับธรรมชาติในการออกดอกเนี่ยอาการมันไม่เหมือนกันพี่
ใช่ค่ะ
ผมอยู่ทั้งสองกลุ่มว่าดีกว่านะอย่างเพชรบุรีมันก็ธรรมชาติเนาะแล้วก็ถ้ากลุ่มทางตะวันออกเนี่ยผมอยู่ทำสาร โดยนิสัยของต้นทุเรียนที่ทำสารกับไม่ทำสารเนี่ย เขาเรียกว่ามันเตือนแจ้งเตือนว่ามันจะออกดอกเนี่ยอาการมันไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน
ทุเรียนน่ะถ้ามัน เคยทำสารมาแล้ว ปีไหนพักไม่ทำสารมัน
มันไม่เสมอละ
ออกไม่เสมอแล้วก็ น้ำหนักจำนวน
ก็จะหายไปละ
หาย
ครับ ฟังให้ดีนะครับไม่ใช่ว่าทำสารแล้วทุเรียนผลผลิตจะลดนะครับ ทุเรียนทำสารถ้าปีไหนหยุดพักกะว่าพักต้นไม่ทำสารนะผลผลิตหายปีนั้นนะครับ เพราะว่าผลผลิตการออกดอกอะไรมันไม่เสมอนะพี่เนาะมันไม่เสมอ ผมฝากไว้นะครับ ตั้งใจว่ามาทำไขข้อข้องใจเพราะดูในเฟซใน YouTube อะไรโอ้ ผมคิดว่าคนที่พูดว่าทำสารตายมันไม่เคยทำพี่ <laughs> มันไม่เคยทำมันอ่านหรือฟังเขาว่ามานะ
ธรรมชาติอ่ะ ธรรมชาติตายเยอะกว่าเพราะเหมือนเราไม่ได้ไป
ดูแลปฏิบัติมันมาก
สนใจมากไงถ้าไปไหนทำสารเราก็จะเข้าบ่อย
ก็เลย การทำสารเนี่ย
ครับ
มันต้องอยู่ที่ว่า เราตัดลูกเสร็จเราเตรียมต้น เราบำรุงถึง
ครับ
เรารักษาโรคถึงไม่ตาย
ครับ ตัดลูกเสร็จ การทุเรียนทำสารนะครับหัวใจนะครับตัดลูกปุ๊บเนี่ยต้องบำรุงถึงรักษาโรคให้ดีให้ถึงนะครับไม่ตายส่วนพี่เยาบอกว่าไอ้ระหว่างทำสารกับธรรมชาติธรรมชาติตายมากกว่าอีกนะเพราะว่าธรรมชาติไม่ค่อยดูแล
บำรุง ให้ถึง แต่ถ้าทำสารแล้วไม่ดูแลหรือธรรมชาติไม่ดูแล
บ่อย
ก็ตาย
ตายเหมือนกันโรคเน่าคนเน่า
ครับก็ตายนะครับ
ตายเหมือนกัน
มันตายเพราะโรคเนาะ
ใช่ครับมันตายเพราะโรค
นะครับ มันตายเพราะโรคกลับว่าตายเพราะ เราดูแลไม่ถึงนะครับไม่เข้าใจเรื่องโรคมากกว่านะ
การดูแลของเรา ดูแล ใช่ครับ
งั้นผมฝากไว้นะครับคืออยากให้คนทำทุเรียนนะครับ มีมุมมองที่กว้างขึ้นนะครับไม่ใช่เขาว่ามาแล้วว่าตามโอ้ มันหมดสมัยนะเพราะว่ามันหมดสมัยแล้วนะครับก็ฝากไว้นะครับคลิปนี้ผมหมอยะชัดเจนจากเพจถอดครุยลุยสวนน่าจะมีทัวร์ลงนะพี่ถ้าพูดอย่างนี้ <laughs> ทัวร์ไม่ต้องมาที่จอดรถไม่มีนะครับไม่ต้องมาฟังถ้าชอบใจก็ฟังไปไม่ชอบใจก็เขี่ยผ่านเลยนะครับ
ถนนไม่ดีไม่ต้องมา
วันนี้ผมอยู่กับพี่พลพี่เยาไม่ต้องมา <laughs> ไม่ต้องมานะถ้าเห็นด้วยมาคุยกันนะครับไม่เห็นด้วยเขี่ยผ่านแล้วกันเนาะทัวร์ไม่ต้องลงนะครับวันนี้ผมขอบคุณพี่พลนะครับ ครับพี่เยา อยู่กันมาเนี่ยก็4 ปีละทำสารกันมาตลอดนะครับ ก็บอกว่า ชีวิตผมหมอยะชัดเจนเพจถอดครุยลุยสวนเนี่ย ผมถ้าไม่ทำสารผมก็ทำไม่เป็นเหมือนกันนะครับ
หนูว่าธรรมชาติหนูทำไม่เป็นนะ
บอกธรรมชาติ
การ ดูต้นเนี้ย
คือไม่รู้จะทำยังไงเลยเนาะครับพี่
พอมันเป็นโรคเรารักษามันก็แห้งหาย
ครับ ก็แห้งหายแล้วนะครับ แล้วก็ ต้นนี้เนี่ยสารกำลังเดินเลยครับ ผักกระสังหยีหมดแล้ว นะครับนี่ผักกระสังเนาะ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเพจถอดครุยลุยสวนโดยผมหมอยะชัดเจนด้วยนะครับ สวัสดีครับ